สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับสำหรับในเดือนเมษายนนี้ มาดูกันว่า ดาวที่โคจรนั้นจะมีอิทธิพลอย่างไรนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูดาวประจำตัวท่านเดินดีนะครับ และดาวก็ได้ตำแหน่งดี ราชาโชคนะและไปอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่าเป็นราชเกณฑ์ ถือว่าส่งคุณดีนะครับ ตัวท่านได้มีความคล่องตัวในการทำงานโดยเฉพาะทำงานทางด้านสาธารณชนนะฮะ แก้ปัญหาต่างๆทำได้ดี แต่ในเนื้องานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ดาวการงานเนี่ยมาเดินพักก็แสดงว่าเดือนนี้การออกแรงทำงานเนี่ย ดูเหมือนท่านมีความคล่องตัวแต่ผลงานมันไม่ค่อยได้ไม่ค่อยออกหรือ อาจจะทำให้เรียกว่าไปติดขัดอะไรในบางอย่าง หรือไปจับ จุดจับ โฟกัสใน ส่วนที่ไม่สำคัญในการทำงานนะครับ หรือผลตอบแทนต่ำค่าเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวัง และต้องระมัดระวัง ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวโดยเฉพาะ ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา เพราะว่าดาวมันแฝงเรือนไปกับภพวินาศต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับ เรียกว่าเดือนนี้ ทำงานแบบ work hard แต่ไม่ได้ work smart นะฮะเดือนนี้นะครับ มาดูทางด้าน การเงินนะครับ การเงินดาวการเงินของท่านเดินดีนะครับ เรียกว่า ทำงานก็ หาเงินได้หลายช่องทาง หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องการเงินไปได้ค่อนข้างจะลุล่วงเยอะเลยนะครับในเดือนนี้ แต่ที่สำคัญคือ มันจะมีคนมา เบียดเบียน ยืมท่านนะฮะจะเป็นลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่า ญาติพี่น้อง ก็ ถ้ายืมเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่ามันไปเจอดาวคู่ศัตรูถึงขั้นแตกหักนะครับ ในเมื่อท่านพอที่จะรู้อิทธิพลของดวงดาวแล้วท่านก็บริหารจัดการของท่านเองนะครับ ทั้งการเงินและความสัมพันธ์ของท่าน มาดูทางด้านความรักทางด้านความรักในเดือนนี้ ก็ถือว่าคู่ครองของ ท่านเนี่ยนะครับ มันเข้าไปมีความสัมพันธ์กับกลุ่มเครือญาติท่านดีทีเดียว หรือตัวท่านเองอาจจะมีกิจกรรม ในกลุ่มเครือญาติท่าน หรือกลุ่มเครือญาติของคู่ครองมากขึ้นนะครับในเดือนนี้ และความ เขาเรียกว่าความสุขนะฮะ ความสุขความรักเนี่ยดูในเดือนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ กันหนุงกันหนิงกันดีนะครับ เรียกว่า ว่าไงว่ากันนะครับ ส่วนคนที่พบรักใหม่ๆเนี่ยก็ระมัดระวังความเคลิบเคลิ้มจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันมีดาวแห่งความเรียกว่า ไม่ได้วินิจฉัยอะไรกันเลยนะฮะว่าไงว่ากันไปนะครับ ก็เคลิบเคลิ้มกันไปได้ เอาละครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับสำหรับในเดือนนี้ ก็มีประมาณนี้แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ